สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์ก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำเล็บง่ายๆค่ะ นี่แบบนี้ ก่อนอื่นนะคะ อุปกรณ์นะคะ ก็คือมียาทาเล็บนะคะ สีที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ ตอนนี้เมย์เลือกเป็นสีคอสนะคะของ Chanel เพราะว่า มันเป็นสีแบบ เงินที่แบบสะท้อนแสง ไม่ใช่สะท้อนแสงสีเงินแบบ เนี้ย ออกแบบเมทัลลิกนิดนึงนะคะ แล้วก็มีแบบ glitter หน่อยๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็พระเอกของงานนะคะ ก็คือเจ้านี่ค่ะ เป็น glass glitter นะคะ ก็คือเป็น glitter ที่มีเม็ดใหญ่ ที่แบบมีความหยาบนิดนึงนะคะ แล้วก็ อันที่มาช่วยก็คือ glitter แบบละเอียดค่ะ อันนี้ก็ซื้อแบบหาซื้อง่ายๆนะ ตามพวกร้านขายอุปกรณ์แบบ B2S อะไรอย่างนี้ก็มีนะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นี่ไม่เหลือนิ้วก้อยนะ จะทำนิ้วก้อยให้ดูแล้วกันนะ นิ้วก้อย ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า โอเค ก่อนอื่นนะคะ ทาค่ะ ทาเล็บ ทาสีลงไปนะคะ แม่ ทาเลอะ แต่ ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องกังวล พอทาสีไปใช่ไหมคะ แล้วก็ เอานี่มา แล้วก็แตะลงไป แตะลงไปอย่างนี้ เคาะนิดนึง พอได้มาแล้ว เกลี่ยค่ะ เกลี่ยเกลี่ยเข้าไปนะ แบบ เกลี่ยให้มัน วางไอ้นี่ วาง โหล วางกระป๋องเนี่ยไว้ข้างใต้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะได้หล่นลงไปที่กระป๋องพอดีนะ โอเค ถ้ามันเริ่มจะไม่เหนียวแล้วก็ทา เพิ่มเข้าไปนิดนึงก็ได้นะ แบบ ไม่ต้องเยอะ จากนั้นนะคะ เอาเจ้านี่แปะใส่มือปุ๊บนิดนึง นี่มันก็จะติดมาแบบนี้ แล้วก็ แปะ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 เข้าไป นี่ กดกดเข้าไปนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็จะได้เป็นอย่างนี้ จากนั้นนะคะ อ๋อลืมบอกใช้ ตัว top coat ด้วย ก็คือมาเคลือบ ใสนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทาเคลือบเข้าไปเลย หนาๆ แต่แบบ top coat แบบที่เมย์เลือกมันเป็นแบบ แห้งง่ายนะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะไม่หนาอ่ะ มันจะเป็น top coat แบบที่แบบไม่หนาเลย เพราะฉะนั้นเมย์ก็จะทา หนาหน่อย นี่เคลือบเข้าไป หนาๆ เท่านี้เองค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เพื่อนๆก็จะได้ เล็บ glitter ง่ายๆอย่างนี้ นี่ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย